สวัสดีครับ เรามาพบกันในวิศวกรมือโปรนะครับตอนนี้ก็เป็น EP 8 แล้วนะครับ ในวิศวกรมือโปร EP 8 นะครับ เราจะพูดถึง 7 หน้าที่หลักของทางวิศวกรนะครับ หน้าที่หลักของทางวิศวกรนะครับ จะมี 7 หน้าที่หลักๆ ดังนี้นะครับ อันที่ 1 ก็คือเรื่องของการบริหารระบบงานการแจ้งซ่อมนะครับ หรือเรียกว่าตัว work order management นะครับ ก็คือการจัดการระบบการแจ้งซ่อมที่มีการแจ้งซ่อมเข้ามานะครับ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของการบริหารระบบงานซ่อมบำรุงเชิงป้องกันนะครับ เรื่องของการทำแผน PM Preventive Maintenance นะครับ อันที่ 3 ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์สาเหตุการเสียหรือว่า Failure Management หรือว่าเราเรียกว่า Failure Analysis ก็ได้นะครับ เราจะมีวิธีการวิเคราะห์สาเหตุการเสียและนำตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงนะครับ อันที่ 4 ก็เป็นเรื่องของการบริหารตัวสต็อกพัสดุคงคลังนะครับ หรือว่าตัว Spare Part Management นะครับ อันที่ 5 ก็คือเรื่องของการสนับสนุนพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ ในองค์กรของเราในโรงงานของเรานะครับ เราเรียกว่า knowledge management นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ sharing knowledge เรื่องของ just in learning เรื่องของตัว succession เรื่องของตัว Kaizen อื่นๆนะครับ ที่เราจะพูดถึงกันนะครับ อันที่ 6 ก็คือเรื่องของการบริหารระบบงาน TPM นะสำหรับหลายๆองค์กรนะที่มี TPM แล้วเนี่ยหน้าที่หนึ่งของวิศวกรก็คือจะต้อง manage นะครับส่วนของ TPM ส่วนที่ 7 ก็คือเรื่องของการจัดการด้านของ OEE นะครับ อันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องของการองค์ประกอบนะครับของ OEE นะฮะว่า OEE นั้นประกอบด้วยอะไรบ้างนะฮะตั้งแต่ส่วนเกิดจากอะไรนะครับ แล้วเราจะบริหารจัดการ OEE อย่างนี้ได้ยังไงนะครับ อันนี้คือ 7 หน้าที่นะหลักๆของทางวิศวกรนะครับที่จะต้องทำนะครับ ในหน้าที่ของวิศวกรนะครับ เราจะพูดถึง 7 หน้าที่หลักนี้นะครับ แต่จะตัดออกมาเป็น EP 9 EP 10 ต่อๆไปนะครับ แต่จะครอบคลุมในส่วนของหัวข้อในส่วนของ 7 หน้าที่หลักตรงนี้นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงหน้าที่หลักแรกก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของการบริหารระบบ Work Order นะครับ การบริหารระบบ Work Order หรือการบริหารระบบจัดการการแจ้งซ่อมนะครับ เราจะมีการจัดการระบบงานแจ้งซ่อมของเราได้อย่างไรนะครับ แล้วเราจะบริหารงานตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ การจัดการเรื่องของ Work Order จะมีอยู่ 3 หัวข้อที่ต้องทำนะครับ อันที่ 1 ก็คือต้องแยกแยะประเภทงานก่อนนะครับ งานที่เข้ามาหาเรานะครับ แบ่งเป็นประเภทงานไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องของประเภทนะ Type of Maintenance ว่าประเภทของงานซ่อมบำรุงนั้นมีอะไรบ้างนะครับ อันที่2นะครับเมื่อแยกแยะปัญหาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ว่าแยกแยะประเภทเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์ปัญหาของแต่ละประเภท ปัญหาแต่ละประเภทจะถูกนำไปวิเคราะห์และแก้ไขไม่เหมือนกันนะครับ เช่นแยกแยะออกมาว่าเป็นปัญหาของพวก failure อย่างเงี้ยนะครับ เราจะต้องใช้ failure analysis หรือ failure management ในการเข้าไปแก้ไข แยกแยะมาเป็นปัญหาของ PM เราก็ต้องใช้ preventive maintenance predictive maintenance เข้าไปแก้ไขนะแต่เริ่มต้นต้องแยกแยะก่อน แยกแยะเสร็จแล้วอันที่ 2 คือมาวิเคราะห์นะครับ พอวิเคราะห์เสร็จแล้วนะครับ อันที่ 3 ก็คือการกำหนดให้เป็นมาตรฐานนะให้เป็นมาตรฐานเลยว่าในการทำงานของเราต่อไปนั้น เราจะสร้างมาตรฐานที่จัดการปัญหาคนนี้ได้อย่างไรนะครับ การทำมาตรฐานเพื่อให้ปัญหาตรงนี้มันหมดไปหรือลดลงนะครับ หรือเกิดขึ้นได้ยากนะครับ อันนี้เป็น 3 หัวข้อนะครับของวิธีการบริหารระบบ Work Order Control นะ แต่ก่อนที่เราจะบริหารระบบใบแจ้งงานใบสั่งงานได้เนี่ยเราต้องแยกนะประเภทของงานออกมาก่อน แยกประเภทของงาน คราวนี้เรามาดูซิครับว่าตัวประเภทของงานนะครับว่าในระบบงานซ่อมบำรุงเนี่ยนะครับเรามีกี่ประเภทแล้วประเภทของงานมีอะไรบ้างนะครับเราเรียกว่า Type of Maintenance นะครับ ในระบบงานซ่อมบำรุงนะครับ maintenance นะครับมันจะถูกแบ่งประเภทงานเป็น2ทางก่อนนะทางที่1เรียกว่างาน planning งาน planning คืองานที่เราวางแผนไว้เรากำหนดไว้เราวางแผนล่วงหน้าได้ นะครับงานที่2คืองาน unplanned นะฮะงานที่2คืองาน unplanned นะงาน unplanned ก็คือเรื่องของงานที่เราไม่รู้ล่วงหน้านะฮะอยู่ๆก็ เกิดขึ้นมาก่อนนะครับในงาน unplanned เนี่ยก็แยกเป็น emergency กับงาน breakdown นะฮะ emergency ก็คืองานที่ต้อง เข้าไปทำเดี๋ยวนั้นเลยนะเป็น five finger ถึงเวลาปุ๊บเข้าไปทำไปซ่อมรีบทำให้เสร็จนะครับหรืองาน breakdown เหมือนกันนะเสียฉุกเฉินปุ๊บเข้าไปซ่อมให้เสร็จนะครับงานส่วนของ unplanned นี้เราจะเรียกว่างาน breakdown maintenance นะ breakdown maintenance หรือ BM นะฮะ breakdown maintenance งานพวกนี้จะเป็นงานที่สิ้นเปลืองทรัพยากรมากวางแผนไม่ได้ นะครับอยู่ๆมีการแจ้งเครื่องจักรเสียขึ้นมาปุ๊บก็ต้องวิ่งเข้าไปซ่อม นะครับซ่อมให้มันกลับมาเดินได้ก่อนนะการซ่อมให้กลับมาเดินได้อันนี้เราเรียกว่า breakdown maintenance นะเราไม่ได้วางแผนไว้นะอยู่ๆมันเสียแล้วเข้าไปซ่อมซ่อมกลับมาเดินได้เหมือนเดิมนั่นคือ breakdown maintenance นะครับ สิ่งที่คนน่าจะ สงสัยนะครับว่าจริงๆแล้วในหลายๆที่เนี่ยนะครับเราเรียกงานประเภทที่เสียฉุกเฉินว่า corrective maintenance นะหรืองาน CM นะการ CM corrective maintenance นะครับ แล้วตกลงงานเสียฉุกเฉินมันเป็น breakdown maintenance หรือมันเป็น corrective maintenance นะฮะสองตัวนี้นะฮะมันต่างกันยังไงนะครับ breakdown maintenance เนี่ยนะครับก็คืองานที่มันเสียฉุกเฉินเลยนะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเครื่องจักรของเราเดินเดินอยู่ปุ๊บนะครับ magnetic ละลายขึ้นมาไหม้ขึ้นมา เราถอด magnetic ออกแล้ว magnetic ใส่เข้าไปใหม่ อันนี้คือ breakdown maintenance นะฮะก็คือเสียอยู่ๆก็เสียปึ้งขึ้นมาเนี่ยเป็น breakdown maintenance นะครับแต่ถ้าเราทำการวิเคราะห์ นะสาเหตุการเสียตรงนั้นนะครับว่ามันเสียเกิดจากกาวเสือขึ้นมาหรือว่ามีกาวรั่วเข้ามาในระบบนะทำให้ตัว magnetic มันถึงละลายที่คอยของมันตัวนี้เพราะเกิดจากตัวกาวรั่วเข้ามานะแล้วเราทำการวิเคราะห์แล้วเราดูว่าโอ้งานนี้เราจะต้องทำการแก้ไขนะครับโดยการใส่ตัวกาวเสิร์หรือตัวป้องกันกาวย้อนหลังเข้ามาเนี่ย ย้อนเข้ามาในระบบไฟเนี่ยนะครับ อย่างนี้เราจะเรียกเป็นงาน corrective maintenance เห็นไหมฮะมันต่างกันนะฮะ breakdown นะครับเสียแล้วเข้าไปซ่อมนะเราเรียก breakdown นะซ่อมกลับเหมือนเดิมนะฮะแต่ corrective นะครับ corrective เราไปแปลความหมายมันออกเป็น 2 อย่างนะครับบางอย่างก็แปลว่า correct ก็คือถูกต้อง corrective maintenance ก็คือการซ่อมที่ถูกต้อง หมายความว่าถ้าเครื่องจักรเสียปุ๊บเราเข้าไปซ่อมเดินได้มันควรเป็น corrective สิเพราะเป็นการซ่อมที่ถูกต้องนะครับแต่จริงๆแล้ว corrective maintenance มันแปลว่าการซ่อมเชิงปรับปรุง เชิงปรับปรุงหมายความว่าเมื่อเกิดปัญหา breakdown แล้วนะครับ มาทำการวิเคราะห์แล้วว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร เช่นผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เกิดจากมีกาวรั่วเข้ามาในระบบ นะครับ แล้วการแก้ไขก็คือการไปติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันกาวเข้ามาในระบบ อย่างนี้เป็น corrective นะฮะ corrective ถ้า corrective อย่างนี้เราจะแปลว่าการบำรุงรักษาเชิงปรับปรุง นะเชิงปรับปรุงนะ ก็คือเรื่องของการปรับปรุงให้มันทำงานได้ดีขึ้นนะเครื่องจักรที่เดินได้60 ชิ้นต่อนาทีทั้งที่มาตรฐานเป็น100 ชิ้นต่อนาทีเนี่ย นะครับเราเข้าไปวิเคราะห์ปัญหาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะเราก็ทำการปรับปรุงให้มันเดินได้ 100 ชิ้น หรือ 150 ชิ้นต่อนาทีดีขึ้นมา อันนี้เป็น corrective นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย breakdown กับ corrective ต่างกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นงานไหนที่มันเสียฉุกเฉินนะครับเสียฉุกเฉิน โดยที่เราไม่วางแผนไว้ก่อนเนี่ย นะครับอยู่ๆมันเสียแล้วกลับมาซ่อมให้เหมือนเดิม เราเรียกว่า breakdown maintenance นะครับ คราวนี้มาดูงานที่ plan ได้นะครับ งานที่ plan ได้ผมใช้เป็นสีนี้นะครับโอเคงานที่ plan ได้นะฮะ งานที่ plan ได้นะจะประกอบด้วยงานอะไรบ้างนะครับ งานที่ plan ได้จะประกอบด้วยทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งคืองาน predictive maintenance นะ PDM นะ predictive maintenance นะฮะ หรือการบำรุงรักษาเชิงพยากรณ์นะครับ อันที่ 2 preventive maintenance นะฮะหรือ PM นะฮะ preventive maintenance หรือเราเรียกว่าการบำรุงรักษาเชิงป้องกันนะครับ improvement maintenance นะครับ IM นะฮะ หมายถึงการปรับปรุงเพื่อบำรุงรักษา นะปรับปรุงนะปรับปรุงเครื่องจักรนะฮะการรักษาเชิงปรับปรุงเครื่องจักรดีกว่านะจะเรียกว่า improvement นะฮะ ส่วน corrective maintenance นะ CM นะฮะก็คืองานบำรุงรักษาเชิงปรับปรุง นะ improvement เนี่ยคืออาจจะไปดูเรื่องของ detail ของเครื่องจักรอีกทีนึงนะ เดี๋ยวเราพูดอีกทีนึงว่า improvement กับ corrective ต่างกันยังไงนะครับ เมื่อสักครู่เราพูดถึง breakdown นะ เสียปึ้งเข้าไปซ่อมเดินได้เหมือนเดิมคือ breakdown เสียวิเคราะห์ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรทำการปรับปรุง ให้ไม่ให้สาเหตุนั้นเกิดขึ้นมาอีกเรียกว่า corrective นะครับ คราวนี้ในส่วนของงาน planning นะงาน planning เนี่ยงานที่วางแผนได้เนี่ยนะครับ predictive maintenance กับ preventive maintenance ต่างกันยังไงนะ predictive maintenance ก็คือการบำรุงรักษาเชิงพยากรณ์นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีตัวเลขนะฮะหรือจะต้องมีค่าในการตัดสินใจ preventive maintenance นะครับหรือการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน นะครับอันนี้เราอาจจะไม่มีตัวเลข หรืออาจจะไม่มีค่าในการตัดสินใจก็ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีเครื่องจักรหนึ่งเครื่อง และเราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องทุก 1,000 ชั่วโมง 1,000 ชั่วโมงนะฮะเราถ่ายน้ำมันเครื่อง คำถามว่างานประเภทนี้นะน้ำมันเครื่อง เดินไปแล้ว 1,000 ชั่วโมงถ่ายทิ้งเนี่ยนะครับประเภทนี้เป็น predictive หรือเป็น preventive PDM หรือ PM นะฮะ ถ้าเราถ่ายทุก 1,000 ชั่วโมงนะเราไม่สนใจสภาพมันจะเป็นยังไงปุ๊บเราถึงเวลาถ่าย อันนี้เราเรียกว่าเป็น preventive maintenance นะครับ preventive maintenance แต่ถ้าเรามีการวัดค่าน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ยทุก 1,000 ชั่วโมงทำการวัดค่าวัดคาร์บอนในน้ำมัน คาร์บอนเท่านี้ให้ทำการเติม คาร์บอนเท่านี้ให้ทำการถ่ายทิ้ง คาร์บอนเท่านี้สามารถใช้งานต่อได้ จะเป็น predictive เห็นไหมฮะ predictive จะมีค่าคาร์บอนนะฮะ ค่าคาร์บอนก็มาว่าโอเคค่าเท่าไหร่นั้นการบำรุงรักษาเชิงพยากรณ์เนี่ยจะมีค่าให้เราตัดสินใจเสมอ นะครับ ในการบำรุงรักษาเชิงพยากรณ์นะครับกับ preventive maintenance เนี่ยมันก็จะต่างกันเรื่องของค่าตัดสินใจ นะครับ preventive maintenance เนี่ยจะถูกแยกมาเป็น 2 ขาหลักๆนะครับ เราเรียกว่า TBM นะ กับ CBM นะ TBM ก็คือ time based maintenance นะ time based maintenance ก็คือใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจ นะครับ เช่นว่าทุก 5,000 ชั่วโมง ทุก1อาทิตย์ ทุก 1 เดือน ทุก 3 เดือน ทุก 5 เดือนต้องทำอะไร นี่เป็น preventive maintenance นะ PM นะฮะ ประเภท time based maintenance ก็คือใช้ค่าในการตัดสินใจ ใช้เวลาใช้ time นะ time based ใช้เวลาในการตัดสินใจ โดยไม่ต้องสนใจค่าอะไรนะครับ ถึงเวลาให้ทำอะไร ถึงเวลาให้ทำอะไร ถึงเวลาให้ทำอะไรนะเรียกว่า time based maintenance condition based maintenance นะฮะ คล้ายๆกับ time based maintenance เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นการตรวจสอบสภาพก่อนที่จะทำการ เปลี่ยนนะอย่างเช่นสายพานนะสายพานตัวนี้เดินไปเดินไปนะทุก1เดือนนะทำการตรวจสอบสายพาน ถ้าสายพานแตกเท่ากับ1มีรอยแตกมากกว่า 1 นิ้วนะครับ อันนี้ทำการเปลี่ยนนะอันนี้จะเป็น condition based ดูสภาพก่อน แล้วก็ตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับมัน นะครับ PDM กับ PM ต่างกันตรงที่ว่า PDM Predictive Maintenance จะต้องมีค่าในการตัดสินใจทุกเรื่องนะครับ เช่นวัดกระแสความร้อนของมอเตอร์ มอเตอร์ร้อนเท่านี้ต้องทำอะไร มอเตอร์ร้อนเท่านี้ต้องทำอะไร นี่เป็น predictive maintenance อันนี้อาจจะต้องมี อุปกรณ์มีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเยอะขึ้นนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเรามีเครื่องต้องการที่จะดูว่าเครื่องนี้มันสั่นมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือ ตัว alignment หรือว่าแนวของมันเนี่ยนะครับ แนวตรง linear ของมันเนี่ย นะครับ มันออกจากแนวเท่าไหร่ มันเบี้ยวเท่าไหร่ มันสั่นเท่าไหร่ แล้วต้องมีตัวไปวัด มีตัวไปจับ อันนี้จะเป็น predictive นะแต่ถ้าเป็น preventive ก็มี 2 อันนะ time based maintenance ถึงเวลาต้องทำอะไรบ้าง condition based maintenance ถึงเวลาต้องทำอะไรบ้าง ตรวจสอบดู condition ว่ามันจะต้องทำอะไร นะสภาพมันเป็นยังไงนะครับ ต้องทำอะไรต่อนะครับ อันนี้จะเป็น predictive กับ preventive นะครับ PDM กับ PM นั่นเองนะครับ Improvement นะ improvement กับ condition based นะ condition based เนี่ยก็คือการเอาปัญหาของ breakdown เนี่ยมาวิเคราะห์ว่าสาเหตุหลักๆมันคืออะไรที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้magnetic เป็นไหม้ไหม้เพราะมีกาว ย้อนเข้าไปในระบบ อย่างนี้เราติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันกาวย้อนเข้าไปในระบบทำให้ตัว magnetic ตัวนี้ไม่ไหม้เป็น corrective maintenance นะครับก็คือ CM แต่ถ้าเครื่องจักรมันเดินเดินไปปุ๊บมันเสียปึ้งเอาไม่ได้ไปเปลี่ยนแล้วกลับมาเดินได้เหมือนเดิมเป็น breakdown อันนี้แหละอันนี้ลักษณะของ BM กับ CM แต่ถ้าเป็น maintenance improvement maintenance เนี่ยก็คือเรื่องของการปรับปรุง อันนี้เราจะว่ากันเรื่องของ re-engineering เลยแล้วก็คือเอา process ของเครื่องจักรมาดูซิว่าเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับปรุงพัฒนาตรงไหนไปได้บ้างนะครับ มีอะไรบ้างที่ต้องทำเพิ่มเติมอย่างเช่นว่า ถ้าเครื่องจักรตัวนี้มันเดินเดินมันอยู่นะครับ มันใช้สายพานคู่เดียวเนี่ยนะครับในพูเล่เนี่ย มีสายพานคู่เดียว นะครับ เดินอยู่สายพานเส้นเดียวเดินอยู่ก็เดินเดินสายพานเส้นนี้3เดือนแตก3เดือนขาด3เดือนขาด นะครับ improvement ก็คือ re-engineering นะใส่สายพานคู่ได้ไหม จากสายพานขับเป็นโซ่ได้ไหมนะครับ อันนี้จะเป็น improvement นะ improvement เนี่ยมันไม่ได้เป็นในเรื่องของ condition นะ ไม่ใช่ corrective corrective วิเคราะห์ปัญหาหาทางแก้ไขป้องกัน แต่ improvement เป็น re-engineering นะดูแบบเครื่องจักรดูปรับปรุงเลยว่าจะปรับปรุงยังไงได้บ้าง อะไรให้มันดีขึ้นได้บ้างนะครับ หรือ design out นะ design out ก็คือ แก้ไขดีไซน์ใหม่นะปรับปรุงระบบดีไซน์ของเครื่องจักรใหม่นะนี่เป็น improvement นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน type ของ maintenance หลักๆนะครับ มันก็จะมีหลักก็คือว่าอันที่หนึ่งก็คือให้แยกก่อนนะครับว่างานของมันเนี่ยนะครับ มีงานไหน นะ แยกเป็น2งานนะคืองานที่ วางแผนได้กับงานที่ วางแผนไม่ได้ งานที่วางแผนไม่ได้มีงานเดียวก็คือ breakdown maintenance งานที่วางแผนไม่ได้เสียแล้วก็ไปแก้เสียแล้วก็แค่เรื่อง breakdown maintenance นะครับส่วนที่วางแผนได้ก็แยกออกเป็น predictive maintenance นะเรื่องของการรักษาเชิงพยากรณ์ preventive maintenance นะการรักษาเชิงป้องกันนะ predictive กับ preventive ต่างกันตรงที่มีค่าวัดนะมีค่าวัดในการตัดสินใจนะ predict น้ำมันเช็คค่าคาร์บอน ถ้าค่าคาร์บอนเท่านี้เปลี่ยนค่าคาร์บอนเท่านี้ เติมค่าคาร์บอนเท่านี้ ต้องถ่ายออกถ้าคาร์บอนเท่านี้ใช้งานต่อได้ นี่คือ predictive การรักษาเชิงพยากรณ์ preventive มี time base กับ condition base นะ time base ก็คือว่าใช้ระยะเวลาในการทำนะฮะอย่างเช่นว่าเครื่องจักรตัวนี้ตอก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 เข้าไปเนี่ยนะครับ ทุกเดือนนะให้เปลี่ยนสายพานนี่ก็เป็น time based maintenance เครื่องจักรตัวนี้ตอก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 ครบ 1,000 ครั้งให้เปลี่ยนสายพาน อันนี้ก็ยังเป็น time based maintenance แต่อยู่ในหมวด metering นะฮะคือหน่วยค่าวัดว่าถ้า 1,000 ให้ถอดออก 1,000 ให้ถอดออก นะครับคำว่า 1,000 ให้ถอดออกดูสภาพไม่ว่าหัวตัวนี้เป็นยังไงไงไม่สนใจถอดออกนะครับ อันนี้ก็เป็น metering นะใช้มิเตอร์วัดนะก็คือเป็น time based เหมือนกัน อีกประเภทหนึ่งก็คือ condition based นะตรวจสอบก่อนนะก่อนที่จะถอดออก นะตรวจสอบสายพานซิสายพานถึงเวลา 3 เดือนแล้วต้องตรวจสอบดูซิว่าสายพานมีรอยแตกมากน้อยแค่ไหน ถ้ารอยแตกขนาดนี้ให้ทำการเปลี่ยนรอยแตกขนาดนี้สามารถใช้งานต่อไปได้ อันนี้เป็น condition based นะ ส่วนเรื่องของการพัฒนาก็มี 2 อันนะฮะ improvement นะกับ corrective maintenance นะ corrective maintenance ก็ที่พูดถึงแล้วก็คือเรื่องของการเอาปัญหาของ breakdown มาวิเคราะห์ แล้วก็ซ่อมบำรุงนะเรียกว่าเชิงปรับปรุงนะอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก นะครับอันที่ 2 improvement improvement นี่เรื่องของ re-engineering เลยนะครับเครื่องจักรเคยเดินได้100ชิ้นต่อนาที เราสามารถที่จะทำให้เดินได้150ชิ้นต่อนาทีไหมสายพานตัวนี้มันขาดทุก3เดือน3เดือนมันขาดมันเดินอยู่เส้นเดียว ใส่เป็นสายพานคู่ได้ไหมนะครับมันจะได้ระยะยาวขึ้นหรือเปล่า หรือจะถอดสายพานออกใช้ระบบได้เป็น โซ่ได้หรือใช้ระบบตัวสายพานโซ่มาแทนตัวสายพานที่เป็น สายพาน PVC belt อย่างเงี้ยนะครับใช้ได้ไหมนะครับ การทำ improvement maintenance เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังก็คือว่าในเครื่องจักรแต่ละเครื่องจักรเนี่ย มันจะมี leak หรือว่ามีจุดอ่อนนะฮะเวลาเราแก้ไขจุดหนึ่งมันจะไปกระทบต่ออีกจุดหนึ่งเวลาเราแก้ไขจุดหนึ่งกระทบอีกต่อจุดหนึ่งแต่เวลาที่เราคิดปุ๊บเนี่ยเราจะแก้ไขเสร็จแล้วให้ติดตามผลด้วยนะครับว่าการแก้ไขของเราตรงนี้ improvement ตรงนี้ มันทำให้ตัวไหนเสียต่อไปไหม นะครับเราไปเพิ่มความแข็งแรงของ ระบบ belt มันอาจจะทำให้ตัวข้อต่อ ชำรุดเสียหายขึ้นมาก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นหลักๆของวิศวกรนะครับ ที่จะต้องเข้าไปดูตรงนี้ด้วย นะครับ corrective ไม่พูดถึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะเราจะแยกหลักๆก่อน แล้วเราจะแยกได้ยังไงนะครับ ในระบบ work request นะฮะหรือว่าระบบการแจ้งงานนะครับ มันก็จะต้องมีส่วนที่เราจะต้องทำแยกงานจากตรงนี้นะครับ เริ่มต้นจากการล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ ทำการออกใบแจ้งงานนะครับ ในใบแจ้งงานเขาจะบอกปัญหาขึ้นมานะครับว่าปัญหาตรงนี้นะครับ มันเสียเกิดจากอะไรนะครับ มีภาพมีอะไรต่างๆมาให้ ว่าตรงนี้เสียเกิดจากอะไรเขาแจ้งงานเข้ามาหาเราปุ๊บนะครับ เราก็ต้องทำการอะไรครับ ทำการแบ่งประเภทงาน นะทำการแบ่งประเภทงานอาจจะเป็น breakdown เป็น preventive maintenance เป็น corrective maintenance เป็น predictive maintenance เป็น improvement maintenance นะครับ หรือว่าเป็น setup service alter calibration นะฮะอย่างอื่นเนี่ยเราแบ่งงานตรงนี้ก่อน แบ่งเนื้อหาของงานตรงนี้ว่างานนี้อยู่ในประเภทไหน นะครับ ถ้าเราเข้าใจ type of maintenance แล้วเราสามารถแบ่งประเภทงานได้พอเราแบ่งประเภทงานได้เราก็สามารถวิเคราะห์ได้นะครับ งานอื่นๆ เช่นงาน service งาน alter งาน calibration พวกนี้เนี่ยก็ออกจากระบบนะฮะเราไม่ต้องมาวิเคราะห์ตรงนี้ที่ถือเป็นงาน routine ที่ต้องทำนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าที่ของทางวิศวกรนะครับ ที่จะทำการแบ่งประเภทงานตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราแบ่งประเภทงานตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราถึงจะทำข้อ 2 ก็คือการวิเคราะห์ปัญหานะซึ่งเราพูดถึง EP ต่อไปนะครับ ว่ามีประเภทงานนี้จะวิเคราะห์ปัญหาแบบไหนนะครับ และประเภท 3 คือการกำหนดมาตรฐาน เราวิเคราะห์ปัญหาเสร็จแล้วนะครับ เรากำหนดเป็นมาตรฐานในการทำงานนะเป็น work instruction เป็น sharing knowledge เป็น Standard Work นะ Standard Work Process ของเราเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้ นะครับในหน้าที่หลักของวิศวกรข้อที่ 1 ก็คือเรื่องของการระบบการบริหารใบแจ้งซ่อมหรือ Work Order Management ตรงนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่วิศวกรต้องมีก็คือเรื่องของ การแบ่งประเภทงานให้ถูกต้องก่อนนะให้รู้จัก Type of Maintenance แล้วแบ่งประเภทงานออกมา พอแบ่งประเภทงานออกมาเสร็จแล้วเราจะนำข้อมูลตรงนี้ไปวิเคราะห์ปัญหานะครับ และแยกแยะปัญหาว่าปัญหาแบบนี้จะปัญหาประเภทงานนี้จะวิเคราะห์ทางไหน ปัญหาประเภทงานนี้จะวิเคราะห์แบบไหน ปัญหาประเภทงานแบบนี้วิเคราะห์เป็นแบบไหนนะครับ เสร็จแล้วก็กำหนดมาตรฐาน นะครับ หรือว่ากำหนดให้เป็น standard work instruction หรือ standard process นะ standard process ที่เราใช้งานนะครับในเรื่องของการทำงานของเรานะครับ ก็คิดว่าคงจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับ อาจจะดูเลอะๆไปหน่อยนะ แต่ก็อยากให้เห็นภาพรวมๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อแรกที่เราจะต้องรู้ก่อนในการเป็นวิศวกรก็คือเราจำเป็นจะต้องแยกประเภทงานต่างๆออกมาให้ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะไปวิเคราะห์นะครับ แยกแยะและกำหนดเป็นมาตรฐานนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ